This is the Rafi Posangi Remix.
Dari pagi sampai pagi, main P U B G mati lobi. Erangel punya Pochinki Miramar ku takut mati. Cheater turun sana sini, sana turun paradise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 .
สวัสดีจ้ะพี่น้อง มื้อนี้ก็มากินข้าวปุ้นคือเก่าล่ะ ของมัก น้ำยาปลากระป๋อง <laughs> วิธีทำแม่หมูเฮ็ดแล้วเด้อ เฮ็ดให้เบิ่งแล้วจ้ะ อืม เฮ็ดขายพร้อม เพราะว่า อั่น มื้อเช้าไปซื้อของเพิ่นเลยบอกว่าเฮ็ดขายพร้อมแหน่เด้อแม่หมูว่าซั้น จ้า ขายก็ขาย จัดไป อิหยังสิได้เงินเฮ็ดไปโลด มาจ้ะ มาแซ่บแซ่บนำกัน โอ้ย มื้อนี้บุญกฐิน เด็กน้อยไปเที่ยวงาน แตกสวดๆอยู่หมอลำพี่น้องเอ้ย ฮึบฮึบฮึบอยู่ ผักข้างเคียง กะหล่ำซอย อัน บักถั่วบักแตงถั่วงอกจ้ามื้อนี้ ผักหลายมื้อนี้ มา ผักหอมกระเทียม ผักพริกเผาหน่อยนึง ข้าวเช้าเด้อจ้ามื้อนี้สวัสดีวันอาทิตย์ ที่ยี่สิบห้า ตุลาคมนะคะ อากาศ เย็นสบาย อากาศหนาวแล้วพี่น้อง มาจ้ะ อืม อืม แซ่บ แซ่บมากๆเลยค่ะ แซ่บหลาย คนมักข้าวปุ้นเนาะพี่น้องเนาะ บ่ว่ากัน อืม บักลา สั่งพี่มิ้วให้พี่มิ้วเห็นให้เลย อืม อืม มิว
เฮ็ดแล้วเฮ็ดแล้ว
ไอ้เอาจักบาท ให้กุ้งไอ้สามตัวเด้อ ขออภัยด้วยจ้ะเด้อ รถหลาย ครับ แม่ครับผม แม่หมูกินกับปุ้นลูก อืม หอมกระเทียมเจียว ผักอะไร ผักหลายก็เส้น <coughs> สาวเส้นใส่ก่อน คนหลังไปเบิ่งหมอลำ อืมมื้อนี้แม่เหมาแม่หมู ว้าย ดับไปอีกแล้ว ขอโทษขออภัย บ่ได้เบิ่ง ลมพัดสวยสวยสวยพี่น้องเอ้ย ลมเย็น เหลือแต่ผักนี่ เต็มหมดแล้ว แม่หมูไปแล้วพี่น้อง ลูกสาวมาสะกิด เฮ็ดอาหารตามสั่ง เฮ็ดบ่เป็น ก่อนอื่นกับ แม่หมูก็กราบขอบพระคุณ พ่อแม่พี่น้องปองไปที่เขามารับชม อร่อยยั่วครัวแม่หมูนะจ๊ะเด้อ กราบขอบพระคุณ จากหัวใจจ้ะ แม่หมูก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่ง ติดตามเป็นกำลังใจแม่หมูด้วยนะจ๊ะเด้อ ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของพ่อแม่พี่น้อง ปองไปสุผู้สุคนนะจ๊ะ สำหรับมื้อนี้ ไปแล้ว สวัสดีจ้า